สวัสดีค่ะหมูออมสินขอเสนอ 8 เรื่องแรดๆที่ควรรู้ 1. แรดมีอวัยวะเด่นคือนอ ซึ่งนอของแรดใช้เป็นอาวุธสำหรับป้องกันตัว ทราบหรือไม่ว่าจริงๆแล้วนอของแรดไม่ใช่เขาไม่ใช่กระดูก แต่เป็นขนที่ขึ้นกันอยู่อย่างหนาแน่นจนกลายเป็นของแข็ง ข้อ 2 แรดเป็นสัตว์ที่มีลูกตาเล็กมากๆ และสายตาแย่มาก นิสัยค่อนข้างฉุนเฉียว โกรธง่าย และแรงเยอะ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนเล่นกับแรด ข้อ 3 ในตำนานเทพประนำของอินดู แรดเป็นพาหนะของพระอัคคี เทพเจ้าแห่งไฟ เจ๋งปะล่ะ ข้อ 4 แรดเรียกอีกอย่างว่าระมาด โดยแผลงมาจากภาษาเขมร คำว่าระมาดเป็นภาษาที่ใช้กันในวรรณคดี โดยในเขตพื้นที่ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร มีแฝงที่ชื่อบางระมาด สันนิษฐานว่าเคยเป็นที่อยู่ของแรด ซึ่งเป็นภาษาเขมร ข้อ 5 แรดเป็นสัตว์ที่มีต่อมเหงื่อ ดังนั้นจึงต้องนอนแช่โคลนเหมือนหมู หรือเหมือนสัตว์ชนิดอื่นๆ ข้อ 6 แรดสามารถนอนหลับได้ในท่ายืน ดีจังเลยเนาะ ข้อ 7 นอกจากแปลว่าสัตว์ แรดยังมีอีก 3 ความหมาย 1. แรดเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ 2. แรดเป็นพันธุ์มะม่วงชนิดหนึ่ง 3. แรดเป็นภาษาเรียกที่ใช้เรียกผู้หญิงที่มีกิริยาวาจาความประพฤติเกินงาม ข้อ 8 เหตุผลที่แรดใช้แทนเรียกผู้หญิงที่มีกิริยาเกินงามตามข้อก่อนหน้านี้ นอกจากธรรมชาติของแรดเวลาต้องการผสมพันธุ์ แรดสาวจะมีความต้องการมาก จะเอานอไปไล่ขวิดตัวผู้จนกว่าจะยินยอมเป็นของนาง ถ้าไม่ยอมเป็นสามีของนางดีๆ นางอาจจะขวิดจนแรดหนุ่มตายเลยก็มีนะคะ